ขับรถมองอะไรครับ
เดี๋ยวขับรถมองหนุ่มครับตรงเนี้ยแม่
มันขึ้นเข่าไปแล้วกูหันไปไหนวะขึ้นเข่า
ที่ตอนที่ทำธุรกิจ
พอดีว่าบ้านเป็นสุลต่านนะครับมีทั้งแม็กลาเรนแล้วก็คอนิเซกครับ
อืมอืม
เต็มที่ใช่ไหมพี่
เต็มที่
อืม
โกดังโกดังเอาตัวหลังก่อนเอาตัวนี้ก่อน เอ๊
กันหมดเลยเหรอ
ผมบอกให้นานาทีมกองฝาทีมกองฝา ทีมกองฝา เปิดที่
ตีหนึ่งพี่
ไม่ดีแบบ
สองตีครับตัว หลัง
Watch out!
ก่อไว้สองครับ
I got supplies.
มี เอ็ม โฟร์ นะพี่
อย่าไปเชิงเยอะบวกเถอะ
โอ้ยพี่ตีนไปแล้วสองร้อยเมตรครับพี่ มาขอบคุณนะ แบบ
หนูยิงน็อกไปตัวหนึ่งอุ้ยโดนหัวเม็ดหนึ่งชั้น
โอ้
สอง
Watch out!
ต้องเหมือนก็ได้
เอ้ยพี่เดียวไปเวลคัมแล้ว
อันนี้น่าจะ
น็อกป่ะพี่
นอกละมาเดี๋ยวจะเย็นมั้งกระตึกเนี้ยใกล้เนี่ย
น็อก
ต้องเอาอ่ะเจฟ
น็อกน็อกน็อก
เดินเลยมามามา
โลละ
ตึกนี้น่าจะเหลืออีกตัว
Marked a location.
น็อกน็อกน็อกชั้นสองน็อกพี่ตีนขึ้นเลย นะมันยิงพี่ไม่น็อกแล้วมันแตะต่อด้วยนะเมื่อ กี้
Watch out!
น็อกแค่ไหนดิ
ชั้นไหนพี่
นี่อยากไปเล่นที่ไหนได้
น่าจะน็อกนะ เยอะ
แต่แต่แต่
น็อกน็อกชั้นสี่อีกตัว หมด
หมดปะ
กูไม่ได้สักตัวยิงน็อกไปเยอะแยะ
โมพูดเลยดิ
ตรงนี้มีคูณสาม
เอามาแลกสี่ได้นะ
โอเคพี่เดี๋ยวผมถือไปให้ผมมีสี่ละผมมีน้ำมันถังเดียว บอดก็ยังไม่เหลียวเลย
ช้าขับตา
หนูขับเก่งอยู่แล้วมะ
ไม่ได้กินไก่ก็โทษคนขับแค่นั้นเองยากตรงไหน
ดิฟ <laughs> ประสบการณ์ที่เคยขับมานั้นดูก่อนว่าไปเมืองไหนดีสบายสบาย
ขับรถมองอะไรครับ
เดี๋ยวขับรถมองหนุ่มครับตรงเนี้ยแม่มีน้ำมันปะกดบูทเลยละ
มีครับมีถังหนึ่ง
ถนนมีเยอะแยะนะขับไปชนขอบได้ยังไง
เออสองหมื่นสามหมื่น
<laughs> ขอบอะมันมาวางตรงนี้ได้ยังไงดีกว่า
เฮ้ยมีคน
ฮ่าได้คิวแล้ว
จะลอยคนละ
เฮ้ยรถมาจอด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 
กินไม่ได้
จอดจอดจอด
เอา
เฮ้ยจะจอด
ไปเลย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 
ได้แล้ว
ไปไปไป
หลังโกดังหลังโกดังพี่ บาสฉีกขวาได้
Watch out!
อ้อมซ้ายไปก็ได้เดี๋ยวเด้งขวา
มันขึ้นเขาไปแล้วพี่
พี่บาสใจเย็นพี่บาส
ใช่เหรอวะ ขึ้นเหรอไม่ขึ้นดิ
Watch out!
หุยโกดังโกดัง
น่ะ
พี่ชุบได้ไหม
กำลังไปในเขตปลอดภัยโดนหัวนะ
โอ้โห สุดยากด้วยจะค้ำให้
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เล่นเลยเล่นชุบไปก่อน
ทำกดทำกดกดไป
มียาปะ
ไม่น่าทำมันเนี่ยน่า
มีครับมี
วิเจฟปี
สโมกหลุด
เนาะ
เจ็บแทงข้างหน้านี่
หมดแล้วมั้ง ดีนะกูยังไม่ตั้งไปด้วย
มันราคามันขึ้นหรอ ผมก็น่าสุดนะเพราะว่าเมื่อตอนที่ทำเบอร์บี
มันขึ้นเข่าไปแล้วกูหันไปไหนวะขึ้นเข่า
หนูก็นึกว่าขึ้นเขา
อ๋อ
รถเราอยู่นู่นนะพี่อยากไปแว้นกับผมหมอ
ไปเลยพี่เป็นสกอยเกิลไง
แวนบอยสกอยเกิล
มีคูเป้อยู่คันนะเบียดได้นะ
Watch out!
เฮ้ยรถข้างหน้าตะบัส
ดูดูอยู่
ไป
Watch out!
พี่ลืม
ขับไปซ้ายมือจะขึ้นเขา
บ้าน
เออ
ขึ้นเขาขึ้นเขา
ขับด้วยออกช่วยยี่สิบไปเลย
มีคน
โอ้ยเลโซน
จอดมันวนมาตะบัสมันวนมาอย่าจอดนะโอเคจอดเลยมา
มาไล่หรอ
จอดจอดจอดไฟมาเอ้ยจอดหลังได้เจฟจอดยิงหลังได้
ขอจุดหน่อย เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
มันจอดอยู่ตรงนี้
ตะบัสขับไว้นะใจเย็น
ยื้อให้หน่อย
สอง
ใจเย็นผมอ้อมอยู่
เฮ้ย
น้อยหนึ่งหมดหมดหมด
น้อยหนึ่ง
หมดหมด
เอ้า
เขาเรียกว่าแผนอ้อมตีเนาะ
เอ้ยมันมี flare กันปะ
ไปหาที่ยิงก็ได้ไปมีสองลูก
เอ้ยข้างหลัง flare ขึ้นเลยพี่
เรายิงเลยอะพี่มีลูกเดี๋ยวมันก็มีคนมา
พอดีว่าบ้านเป็นสุลต่านนะครับมีทั้งแม็กลาเรนแล้วก็คอนิเซกอะครับ
อืมอืม
ก็แบบว่าพอดีว่ารถมันเหลือครับ
รวยเกิน
เฮ้ย รวยเกินใส่ชุดมัมมี่
รวย
skin ก็มีที่ไหนได้ของคนอื่น
Marked a location.
ไปแล้ว
มีคูณแปดนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาไปหน่อยพี่
แปดอยู่นี่
มีคน
ยิงธรรมดากับเอี้ยวตัวยิง recoil แตกต่างกันไหมครับพี่ตินยิงธรรมดากับเอี้ยวตัวยิงก็มันจะ recoil ไม่ต่างครับมันจะมีเรื่องของมุมเฉยๆมุมที่ปืนมันเอียงขึ้น
แบบว่ารวยเกิน ลงรถแถวบ้าน
กับปืนที่มันตรงตรงมันก็จะคุมแค่ตรงแต่ถ้าเอียงมันก็จะแบบจังหวะเอียงยิงอ่ะมันดีต่อการปาดรถนะมันจะปาดข้างไปเรื่อยๆ
อ่อนยังต่ำอืม
พี่ตินเดี๋ยวนี้คูณสี่คนเล่นเยอะจังใช่ใช่คูณสี่มันสเปรย์ชุดหนึ่งง่ายครับผมแต่เวลาเดินสเปรย์เล่นยากนะถ้าวางเป้าแล้วยิงไงมันมันชุดเดียวโอกาสร่วงได้เลยมันไปฮิตตามใน TikTok ที่คนเกาหลีเขาเล่นมั้ง
ตรงนี้มี เอ็มโฟร์ ครับ
ผมก็ยังยืนหยัดเรื่องเดิมคือคูณสาม
ถูกไปไอ้เหี้ย
นี่ก็คูณสามดีกว่าเดิมแต่แค่เวลามัน
ใครว่ามันนิ่งยิงแล้ว
เวลามันวางเป้าแล้วชุดเดียวอ่ะได้แต่ถ้าเดินยิงอ่ะไม่ได้
เออ อืมพอยิงคนโดนอ่ะก็จะบอกว่านิ่งนิ่งนิ่ง
พี่เต้นครับ airdrop ทิ้งนะครับ
แต่พอยิงไม่โดนอ่ะมันก็ไม่นิ่ง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ให้ผม
เฮ้ยแฟกกันพี่โบส
โอเคครับ
เดี๋ยวมันต้องมาดิ
แต่ถ้าเราเอาการ
ย่า
ถ้าเราการ
ได้ดับเบิลว่า
อืม
เรากระจายกันหาก่อนไปละไอสองคนนี้อยู่นี่ก่อนเดี๋ยวตาบาสไปกับผม
เท่ไหมพี่เท่ไหมจอดรถแบบเท่ๆ
อันนี้เท่ไปเยอะไปตาบาสแยกกันหาก่อนก็ได้คนเหลือเยอะนะ
ไปเจฟ
อืม
ผมเหลือ flare gun อีกลูกหนึ่งครับเดี๋ยวผมเรียกคนตรงนี้ให้
คนเหลือเยอะมากเลยเนี่ยเฮ้ยเจอเจอเจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นอกวง
สร้างบ้านแล้ว
ไปกันเถอะพี่
เที่ยวมีสิบสามคน
มันจอดไหนอะพี่
มาดิตาบาส
เข้าปูนแตกไปละปูนแตกปูนแตก
โกดังโกดังโกดัง
เต็มตี้มั้ง
เต็มที่ใช่ไหมพี่
เต็มตี
อืม
ข้างหลังผมมีรถ buggy ขับ
มีมีตรงมาโคขับลงไปละ
โกดังโกดังตาบาสปะเอาตัวหลังก่อนเอาตัวนี้ก่อน
มันเน็ตมา
ข้างหลังโกดังมี
พี่นะ
เนาะ
ระวังรถระเบิดครับ
มันขับไปทางมาร์คเหลืองอ่ะพี่สองตัว
ตาบาสครับเติมน้ำมัน
บ้านยาวขวามือมีนะพี่ประมาณมาฟ้า
มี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 
skill การขับรถโน้ตหนึ่งพี่ชอบคูณหกนะจริงๆอ่ะแต่พี่หลังๆเปลี่ยนมาเล่นคูณสามเพราะว่าคูณหกตอนแรกคนไม่เล่นเยอะแล้วตอนนี้ก็เริ่มชอบคูณสามเฮ้ยตาบัส
ดูมันมี
มีมี
อยู่อยู่อะไรอะไร
น้องพี่
ระวังบ้านบ้านมี ระวังบนเนินนะพี่
น็อกไปแล้วไม่เหรอ
หลังคาน็อกเหรอ
ผมชิดนะพี่
อยู่ในนี้ในนี้โยโฮ่โย่
เฮ้ย
ลงลง
บ้านยาว
เฮ้ยเจ๊ไฟเรียบร้อยไอ้เจ๊ไฟ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ้าโอ้
ไป
แม่งเลยเหี้ยจะซ้ำอย่างเดียวเลย อ้าวตาย
หมดแล้ว ต้องรอหมดแล้วใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่น็อกวงตายหมดหมดหมด
ตรงนั้นตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
เมื่อกี้มันยิงอยู่คือใต้วงไม่รู้นะเอ้ยอยู่ตัวนึง
ตาย
เหลือตัวนึง น็อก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 
นี่ครับ
น็อกอีก
โอ้ยพุ่งปะ
มันอ้อมไปไกลเลยพี่หลังหินนี่ครับถ้าปั๊มยาไม่ทันก็ตาย โดนนัดหนึ่งตาย
เฮ้ยมี buggy ไปรับ
น็อกหนึ่ง ตรงนี้เนาะ
นี่ทำไมมันตาย
กูดูทรงไม่ได้สักตัวยิงน็อกไป
เอารถไปทิมไหมพี่
ทิมเลยพี่ขวาซ้ำให้
ทิมเลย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 นะนะ
มามาตรงไหน
ในสโมก
แต่ตรงไหน
ตรงนี้กองฟางในทิมเลย
แบบ
เจ็บแล้ว
โอ้ยเฮียให้ทิมเลย
เอ เอ
กันหมดเลยเหรอ พี่ตีน <laughs> แม่งชุบกันโคตรไวอ่ะ
ไม่เป็นไร
เฮีย
สวย
ไม่เป็นไร
ใครบอกให้ทิมเลยโอ้โหเกือบตายสองตัว
ทิมเลยผมบอกให้นานะทิมกองฟางทิมกองฟาง
ทีมกองฟาง
เปิดที่
โอ้ เห็นแล้ว
<laughs>
ผมบอกให้ทิมหน่อยเห็นใคร mark ตรงนี้ไม่รู้
ไม่ได้ตรงเนี้ยมันน็อกไปสองแล้วมัน
ไอ้
เรียบ
กันไวมาก
เจ๊ประเดี๋ยวไอ้เจ๊มันหันไปมองซ้ายกองฟางยังไม่ทันหมดเลย
ผมมาบอกครับผมมองซ้ายให้เสร็จแล้วกองฟางก็โผล่มา <laughs>
ขอดู damage กูหน่อยสิ พันหก
All we got is us. Whole team be incredible, we turns it up. Fuck us, don't know who to trust.